สวัสดีจ้า มาจ้าแม่สิพามาชม โกสนของแม่นะคะ เหลือต้นหนึ่งจ้า แต่เขาก็งามนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แม่เบิ่งในคลิปเขาบอกกินได้นะคะ แต่แม่ก็บ่กล้ากินดอกจ้ะ แล้วแม่ก็หวงเขานะคะ เพราะเขารอดอยู่ต้นเดียวนะคะ ซื้อมาประมาณสิบต้นค่ะ ในราคาต้นละยี่สิบบาทนะคะ หลายปีแล้วนะคะ ได้แค่นี้ละจ้า เพราะว่าดินแม่มันบ่งามเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แต่พันธุ์นั่นใบหยิกๆนี่ เคยเอามาปลูกนะคะ เป็นเพลี้ย เป็นเพลี้ยแป้นนะคะ บ่ บ่ บ่ได้เลยค่ะ ตายหมดจ้ะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังแม่ปลูกกุศลบ่ได้นะคะ ได้ บ่ว่าจะเป็นพันธุ์แบบหลายๆพันธุ์ก็อย่านะคะ ขนาดพันธุ์นี้นี่ แบบเลี้ยงง่ายที่สุดแล้วเลยนะคะนี่ ยังรอดอยู่แค่ต้นเดียวนะคะ หรือว่าเป็นเพราะว่าแม่นี่ย้ายมันดูบ่จ้า เป็นคนที่ย้ายต้นไม้นี่เก่งมากนะคะ สมัยก่อนนี่บ่ทันได้มีคลิปมีเคิบนี่ค่ะ มาเล่นเล่นคลิปเล่น YouTube TikTok อิหยังจั่งซี้ แม่นี่อยู่ในสวนนี่บ่มักมุมนี้ ถอนออกไปไว้มุมนั้น เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเป็นมื้อหนึ่งนี่เปลี่ยนสามรอบค่ะ ต้นไม้อาจสิ อาจสิใจน้อยหรือว่าน้อยใจเนาะค่ะเนาะ กลั้นใจตายไปเลยก็ได้ค่ะ โอ้ย ก็สร้างเว้าเนาะ แม่ว่า <laughs> เนาะ อีแม่เพิ่นสิว่าเนาะ ยายอันนี้เพิ่นว่า เพิ่นสิว่า โอ้ ก็แม่นอีหลีเด้จ้า คันบ่เชื่อเนาะค่ะเนาะ ถามลูกชายเลยจ้า <laughs> สิถามลูกชาย ลูกมาแต่ละเที่ยนี่ เขาสิงงเลยค่ะ ทางย่างเข้าบ้านหน้าบ้านนี่ เอ้า อีแม่เปลี่ยนอีกแล้ว สมัยก่อนนี่มันบ่มีเวียกเนาะค่ะ เฮ็ดงานบ้านเสร็จก็เหงาค่ะ คือบ่อยาก ยังบ่ทันได้ตัดสินใจที่จะเล่น อันนั้น TikTok หรือว่า YouTube เนาะค่ะ เพราะว่าเรานี่ยังบ่ทันได้ใจเต็มร้อยค่ะ เออ ใจบ่กล้าค่ะ คันเว้าใส่ เว้าหรือว่าเบิ่งกล้องก็น่าอายแล้วจ้า รูปนี่แค่บ่ บ่อยากถ่าย แต่ใจลึกๆนี่มักเดะค่ะ แต่ว่ามันบ่กล้าค่ะ แต่เดี๋ยวตอนนี้กล้าแล้วจ้ะ เพราะว่าเห็น อันเพื่อนๆ อ่า พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆเล่นแล้วมันน่ารักเนาะค่ะ ทุกคน สวยน่ารักทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะ นี่แหละจ้า ก็เลยลอง พอเห็นเพิ่นเห็นในคลิปจ้ะ เอาไปลวกไปต้มกินผัดใส่ข้าวใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ แม่ก็เลย โอ้ เดี๋ยวจะรีวิวของตัวเองนะคะ เห็นบ่จ้า อุ้ย งามบ่จ้า